แทงดับม.หนึ่ง ฝีมือรุ่นพี่ม.สอง เขม่นหน้าเวทีดนตรีไปดวลมีดสั้นกันหน้าห้องน้ำมีเจ็บอีก หนึ่ง นครศรีธรรมราชรุ่นพี่ม.สอง แทงรุ่นน้องม.หนึ่ง โรงเรียนเดียวกันเสียชีวิตหลังมีเรื่องกระทบกระทั่งทะเลาะวิวาทกันหน้าเวทีดนตรีงานแต่งของชาวบ้านไปเคลียร์ใจกันหน้าห้องน้ำแต่ไม่ลงตัวถึงขั้นต่างฝ่ายต่างชักมีดพกสั้นที่ติดตัวมาดวลมีดกันฝ่ายหนึ่งสิ้นใจอีกฝ่ายยังสาหัสนอกจากนี้ยังมีเด็กชายวัยสิบสี่ปีถูกคมมีดบาดเจ็บขณะกำลังชุลมุน เมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้ เจ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยตำรวจเอกสุวัฒน์แดงเอียดรองสวสอบสวนสภ.การะเกดอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเชียรใหญ่ว่ามีคนถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ แล้วพร้อมด้วยพันตำรวจโทสุนันท์นาคนิคามสวยพันตำรวจโทไพศาลดำจันทร์สวสอบสวนพันตำรวจโทสายันชูกรสวปรุษไปตรวจสอบ พบศพเด็กชายสุรศักดิ์หรือเอฟเจโซอายุสิบสี่ปีนักเรียนชั้นม.หนึ่ง ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภออยู่บ้านเลขที่ สองร้อยสิบห้าทับหนึ่ง หมู่หก ต.การะเกดอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดเข้าที่หน้าอกจำนวนสอง แผล สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเด็กชายสุรศักดิ์พร้อมด้วยเด็กชายปาล์มอายุสิบสี่ปีและเด็กชายสันอายุสิบสี่ปีได้ไปชมดนตรีแสดงสด ในงานฉลองมงคลสมรสของชาวบ้านในหมู่บ้านที่จัดขึ้นที่หอประชุมของโรงเรียนแห่งหนึ่งบนถนนเพชรเกษมหมู่หก ต.การะเกดอำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ปรากฏว่าขณะที่เต้นรำกันหน้าเทศดีนได้เกิดกระทบกระทั่งทะเลาะวิวาทกับนักเรียนวัยรุ่นอีกกลุ่มคือกลุ่มของเด็กชายวินอายุสิบสี่ปี นักเรียนชั้นม.สอง โรงเรียนเดียวกันเด็กชายแปบอายุสิบสี่ปีเด็กชายไนซ์อายุสิบสองปีและนายสุชาติหรือคิงคัมบูอายุยี่สิบสองปีแต่มีผู้เข้ามาห้ามปรามจึงไม่มีเหตุรุนแรง กระทั่งดนตรีเลิกทั้งสองฝ่ายยังคงมีปัญหาคาใจกันจึงเกิดการท้าทายกันขึ้นและไปเคลียร์ปัญหากัน ที่บริเวณหน้าห้องน้ำด้านหลังของหอประชุมของโรงเรียนที่เกิดเหตุ แต่การพูดคุยเคลียร์ใจกันไม่ลงตัวเกิดการท้าทายกันอีกครั้งจนกลายเป็นการชกต่อยกันระหว่างหัวโจกของทั้งสองฝ่ายคือเด็กชายสุรศักดิ์และเด็กชายวินถึงขั้นต่างฝ่ายต่างชักมีดพกสั้นที่ติดตัวมาดวลมีดกันซึ่งแต่ละฝ่ายถูกแทงหน้าอกไปคนละสองแผลนอกจากนั้นยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกคนคือเด็กชายปามถูกคมมีดบาดเจ็บขณะกำลังชุลมุน ทั้งสองฝ่ายได้รับการช่วยเหลือจากชาวบ้านโดยเด็กชายวินถูกนำส่งโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วนเด็กชายสุรศักดิ์และเด็กชายปามถูกนำส่งโรงพยาบาลเชียรใหญ่อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ปรากฏว่าเด็กชายสุรศักดิ์ทนพิษบาดแผลไม่ไหวได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา หลังสอบสวนเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบร่องรอยการต่อสู้และกองเลือดบนพื้นหน้าห้องน้ำ และบริเวณพื้นข้างอาคารเก็บของชั่วคราว จากนั้นพนักงานสอบสวนได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติซึ่งคู่กรณีคือเด็กชายปามถูกส่งไปรักษาตัว แต่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติแจ้งกับตำรวจว่าเด็กชายปามอาการหนักเช่นกันเนื่องจากถูกแทงเข้าจุดสำคัญของร่างกายและเสียเลือดมากทางโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติได้ส่งตัวต่อไปยังโรงพยาบาลมหาราชสีราม สำหรับความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป